ฮัลโหลซันนี่
ฮัลโหลว่าไงพิงค์
เออกูจะไปงานเลี้ยงรุ่นอ่ะมึงมีสร้อยให้ยืมบ้างไหมแบบที่กูมีมันไม่เข้ากับชุดเลย
ได้ได้ได้ เดี๋ยวกูส่งรูปไปให้ดูนะ โอเค ฮัลโหลมึงนี่กูมาถึงแล้วมึงอยู่ไหนอะ
มึง นี่มึงพอได้ไหมอุ้ยสวยจังแพงหรือเปล่าอ่ะ
ไม่แพงหรอก6 หลักเอง
โอ้
เดี๋ยวพี่ไปโอเค
รักษาดีๆนะ
ตังค์ที่ติดไว้เมื่อไหร่จะคืนวะ
เดี๋ยวผมคืนให้ครับพี่แต่ขอเวลาให้ผมหน่อยได้ไหม
แล้วผมต้องรีบใช้ตังค์รู้ไหมผมต้องทำนู่นทำนี่มั่งธุรกิจของผม พร้อมคืนวันไหน
อีก3 วันได้ไหมครับพี่
ผมให้ถึงพรุ่งนี้ นะได้ไหม
ครับผม
ได้ครับผม
พิงค์ขอยืมเงินหน่อยได้ไหม
เท่าไหร่
50,000
โหเยอะขนาดนั้นเราไม่มีนะ
แค่นี้ไม่ได้เหรอวะ
นี่อะไรวะ
โอ้ยมีคนแล้ว อืม ไหนบอกไม่มีเงิน สร้อยนี่แพงกว่านาฬิกากูอีก ดูแล้วน่าจะมีราคาแน่เลย เดี๋ยวลองเอาไปจำนำดูดีกว่ามั้ง นี่ครับช่วยดูสร้อยนี้ผมหน่อยไหมครับ
อุ้ยสร้อยนี้แบรนด์เนมเลยนะ150,000น่าจะได้นะ ถ้าน้องเอาพี่ให้เลย150,000
งั้นเจ๊ โอเค ด่วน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 เลยครับ
ฮัลโหลมึง
ฮัลโหลซันนี่ว่าไง
สร้อยที่มึงยืมกูไปอ่ะกูจะใช้วันอาทิตย์นี้แล้วมึงว่างวันไหนเอามาคืนกูได้ปะ
อ้าวเหรองั้นเดี๋ยววันเสาร์กูเอาไปให้นะ
โอเคโอเคได้ได้เจอกันนะโอเค
วันนี้ก็วันเสาร์แล้วต้องเอาสร้อยไปคืนซันนี่นี่หว่าไปหาดูดีกว่าอยู่ตรงไหน อ้าว ไปไหนแล้ว จ๊ะ
ว่าไงพิง
เห็นสร้อยเราไหม
อืมก็ไม่เห็นนะ
จริงเหรอ
จริงสิ
ช่วยหาหน่อยได้ไหม
ได้ ไม่เห็นมีเลย
โอเคไม่เป็นไรขอบใจนะ
ฮัลโหลมึง
ฮัลโหลมึง
กูมาถึงแล้วนะอยู่ที่เดิมเลย
อ๋อซันนี่ ซันนี่คือเราขอโทษอะเราหาสร้อยแกไม่เจอ
จริงจังปะเนี่ยมึงหาไม่เจอจริงๆหรือว่ามึงเอาสร้อยกูไปอ่ะ
ไม่กูเราไม่ได้เอาไปเราจะมาคืนจริงๆแต่เราหาไม่เจอจริง
มึงอย่ามาโกหกกูรู้ ว่าสร้อยกูแพงแล้วมึงอยากได้มึงก็เลยเสแสร้งมึงทำเป็นหาไม่เจอใช่ไหมล่ะ
ๆไม่ใช่ไม่จริง
ถ้าเป็นงี้ไปคุยกันที่โรงพักดีกว่า
ก็ได้ไปสิ
วันนี้มาทำอะไรครับ
มาแจ้งความค่ะสร้อยหาย
แล้วเรื่องเป็นมายังไงบ้างครับ
คือว่าเรื่องมันเป็นแบบนี้ค่ะ
คือสรุปก็คือ สร้อยหายที่บ้านคุณยานิสาใช่หรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
แล้วที่บ้านอยู่กับใครบ้างครับ
อยู่กับสามีสองคนค่ะ
งั้นก็เดี๋ยวจะขอนัดสามีของคุณมาให้ปากคำเพิ่มเติมนะครับ คุณธนวดีครับก็คือว่าที่เรียกมาสอบปากคำเพิ่มในวันนี้นะครับก็คือว่าสองคนนี้ครับให้การว่าสร้อยได้หายจากในบ้านครับ ไม่ทราบว่าวันนั้นคุณธนวดี อยู่ที่ไหนครับ
ผมออกไปกินข้าวบ้านเพื่อนมาครับวันนั้น
อยู่บ้านไม่ใช่เหรอวันนั้น
ไม่เคยบอกนะว่าอยู่บ้านวันนั้นน่ะ ไปกินข้าวบ้านเพื่อน
ไม่ค่ะวันนั้นเขาอยู่บ้านค่ะ
ผมกินข้าวบ้านเพื่อนครับคุณตำรวจ
แล้วคุณธนวดีเคยเห็นสร้อยไอ้ตัวนี้หรือเปล่าครับ
ไม่เคยเห็นเลยนะครับสร้อย ไม่เคยเลยครับ
วันนั้น เราให้เธอดูแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่เคยเห็นเลยนะสร้อยนั้นน่ะ
แล้ววันนั้นคุณยานิสาทำอะไรอยู่ครับ
กลับมาจากงานเลี้ยงเพื่อนค่ะแล้วก็เอาสร้อยมาเก็บในกระเป๋าดีๆเลยค่ะ
อ๋อโอเคครับงั้นก็สองคนนี้เชิญกลับก่อนได้เลยครับเดี๋ยว จากคำให้การของทั้งสองคนนะครับก็คือว่าทั้งสองท่านเนี่ยมีความผิดตามมาตราดังนี้ครับ